สวัสดีครับพี่น้องนะครับมีโอกาสได้ออกมาโคกหนองนาอีกเนาะช่วงแลงวันหยุดนะครับ หน้าไฮนี่ที่จงไว้โดยบ่ดำเขาใส่บ่ว่านเขาใส่ไถแล้วพี่น้องนะครับ ไถเรียบร้อยนะครับจริงๆก็สิตัดสินใจไถนี่เนื่องจากว่าฝนมันบ่ตกพี่น้องแห้งง่ายกุนๆพอไถแล้วล่ะฝนมาบ้านี่พุ่น นะครับมือเช้านี่ฝนแห้งพี่น้องนะครับ อันที่ไถนี่คือเตรียมจะเฮ็ดแปลงผักแน่ จะปลูกถั่วฝักยาวปลูกแตงปลูกผักนะครับในบริเวณตรงนี้เนาะ คือต่อว่าน้ำอยู่นี่ละนะครับเครื่องสูบน้ำน้อยจุ่มดากมันนี่ก็ จวดใส่นี่รถว่าสั้นนะครับยายแก้ว ให้รถไถเพิ่นมาไถนะครับจะได้เตรียมแปลงปลูกสวนต่อไปหลังจากเกี่ยวเขาเนาะ หรือปลูกก้อนเกี่ยวเขานี่ละนะครับพี่น้องนี่เขากำลังงาม นะครับเอาไถไว้แล้วพี่น้องบัดนี้เขาเจ้าสิมาปั้นให้ว่าสั้นว่า ปั้นแล้วล่ะเฮากับหมักยกเขาเตรียมแปลงเอาบ่ยากเนาะ นะครับจะเป็นแปลงถั่วฝักยาวแตงกวาก็ได้นะครับพี่น้องแล้วก็แปลงผัก เนาะนะครับ เมื่อมีโอกาสก็ได้เฮ็ดซะตัวบัดนี้นะครับอยู่ทงอยู่ท่าพี่ละเอาออกมาเยี่ยมโคกหนองนาอีกรอบนึงนะครับพี่น้อง รู้สึกว่ามาแต่ละเที่ยวก็ต่างตาขึ้นไปเรื่อยนะครับ ต่างตาขึ้นไปเรื่อย หลายสิ่งหลายอย่างก็เริ่มเป็นรูปเป็นร้อยเขารูปเขาร้อยเขารูปเขาล่างแล้ว พูนยายแก้วกำลังเฮ็ดอีหยังงุ่มเงื่องงุ่มเงื่องอยู่พุ่น บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับช่วงแลงๆนะครับ ขี้ฟ้าตั้งงนพี่น้องนะครับ แล้วไปกำบุรพาฟ้าตั้งงน หัวใจเป็นโยนโยน ขึ้นฮอด <laughs> ขึ้นฮอดอดีต <laughs> แต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะนะครับ อ๋อมันเหลืองไปเนาะบักอื้อยายแก้วเด้อสิขึ้นข้างแล้วเนาะ สิขึ้นข้างแล้วนะ เอา น้ำในก็รู้สึกว่าจะโอเคอยู่มื้อเช้าฝนแห้งสัญญาแก้วว่าเต็มทีบเลยน้ำอยู่นี่นะครับหาก็ขาดเม็ดไปบ้างหัน เอามีโอกาสออกมาโคกหนองนาอีกรอบนึงเอาบรรยากาศยามแลงๆมาฝากพี่ฝากน้องไปเบิ่งยายแก้วเลยเฮ็ดหยังนี่ นี่เห็นบ่นี่ รอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้นะครับ ปรับปรุงดินเปรี้ยวด้วยปูนขาวปูนโดโลไมต์ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเข้าไป หมักลิ้มไม้ที่เหลืองไอ้แมะงวดนั่นนะครับ ฟื้นแล้วบัดนี้เรียบร้อยแล้วแตกยอดอ่อนยอดหยังแล้ว โอกาสรอด 99.9 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับกับอีกต้นหนึ่งนี่นะครับต้นนี้มันมีคันหน้าดินเก่าอยู่นี่ มันก็เลยใหญ่ใหญ่เร็วกว่าต้นนั่นนะครับ การปรับปรุงดินด้วย การแก้ดินกรดด้วยปูนขาวหรือปูนโดโลไมต์ได้ผลเป็นที่น่าพอใจโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะกำลังงามเลย ได้กินแน่นอนบัดนี้นะครับส่วนข้างๆในยายแก้วเอาอัน ผักอีตูเอาโหระพามาเหน็บใส่ นะครับบ่ให้ขยะบ่ให้แว่เลยว่าเถอะ ปลูกลูกเดียวนะครับ อะไรไงกินนั่น นะครับ กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กิน อันนี้ก็ปลูกกินแค่กันเนี่ยเหลือกินจังสีขายนะคือข้าวโพดหวานเพียวไว้ ฝุ่นยายแก้วกำลัง ใส่ฝุ่นอยู่ เอาคือก็เอาไอ้นั่นนะเอา ขี้อ้อยหมักกับแกลบดำที่คลุกกันดีแล้วที่ซื้อมานะพี่น้องนะครับ ที่เขามาส่งเป็นรถนะ ลงในหลุมนี่ผสมละเดี๋ยวครับ แล้วก็จะคลุกกับดินเนาะคลุกกับดินนี่ละนะครับเอาอันนี้ใส่ก่อน คลุกคลุกคลุกแล้วก็จังสิเอาต้นกล้าข้าวโพดที่เฮากล้าไว้ ที่ยายแก้วกล้าไว้มาลงมาเถอะนะครับ เอานะครับพี่น้องเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนำ เบิ่งน้ำเบิ่งในเจ้าอันแซ่อาหารปลาแล้วบ่เฒ่า อ่ะไปเบิ่งปลาพี่น้องนะครับ เอานะครับต้นมักพริกกะ ต้นใดใหญ่ปลูกต้นนั่นเนาะครับทยอยปลูกไปเรื่อย ปลูกไปเรื่อยปลูกไปเรื่อยๆทราบได้กิน เนาะอันนี้ก็ โอ้โถเหยียบต้นมะเขือยายแก้วอีกแล้ว มะเขือไข่มะอึก ละมุดนะครับพี่น้องนะเริ่มติดดอกติดหยังแน่แล้วล่ะ นะครับ นะเกลือปลาไปดินะครับออกมา เกลือปลาให้ยายแก้วกันขวัญใจชาวทุ่งกับพึ่งมาฮอดพี่น้องนะครับเลิกงานกับเจ้าของพี่เลย เพราะว่าขึ้นฮอดโคกหนองนาแห้งแล้ว เมื่อใดเนาะสิฮอดวันศุกร์วันเสาร์นะ เจ้าของพี่มันยังล่ะ ปลา อ่ะมันนะพี่น้องปลาน้อยนะครับปลา ไอ้ยังก็ล่ะปลาทับทิมปลานิ่นมันออกลูกใหม่พุ่นนะ แตกสวดๆอยู่พุ่นมีแต่ปลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยว ไปแช่อาหารไว้ให้ปลาแล้วจะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องนะครับ เอาบรรยากาศยามแลงๆมาฝากเนาะ นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลง ขี้ฟ้าขี้ฝนนะครับฝนเพิ่งเศร้าไปคงสิแม่นโงนนี่ละมั้งเนี่ยมันตกไปว่างหัน นะครับ บรรยากาศสวยๆ โอ้ทั้งพี่ขี่ตะเวนตอบแสงแดด อ่ะเดี๋ยวไปเอาอาหารกันพี่น้อง ให้อาหารปลายามมื้อแลง อ่านว่าสิกินมันพี่น้องมื้อนี้บ่มาใกล้จักตัวเลยย่านตาย มันก็ย่านตายเป็นเนาะปลาก็ได้ แต่เก่าลงมาเนี่ยเฟื่อแข้งเฟื่อขาโจมเล่นอยู่ มื้อนี้อ่านว่าจะเอาขึ้นมาย่างแล้วมิด บ่มีตัวใดมาใกล้ได้มาแต่ปลาน้อย ปลาดุก สงสัยมันมีเส้นพี่น้อง <laughs> ย่านตาย ว่ามื้อนี้เคาะเด้อบักใดเผลอระวังเด้อมันสิวางเนี่ย บ่มาใกล้พี่น้องนะโดดๆจังเห็น เงียบเงียบมาตัวนึง มาก็มาตัวทบปุ่มมือซุ่มใหญ่ๆจริงๆบ่มานะครับ ย่านตายเป็นเนาะปลาก็ได้มันแต่คนย่านตายปลาก็ย่านตาย มีแต่ปลาตะเพียนนะปลาเพียนเกือบซ้ำฝ่ามือดิพี่น้อง นะครับคันไปอยากลาบก็ลาบได้แล้วก้อยก็ก้อยได้แล้วว่าเถอะ อันตุ่มตุ่มใหญ่ๆเป็นปลาทับทิมปลาทับทิมใหญ่ นะครับพูดถ้าเอาขึ้นกินยามหนาวมันยังมัน ยามนี้มันบ่มัน เที่ยวมาเอาเทือละถังแล้วจะเอาไปใส่กระสอบไปส่งยายแก้ว อ่ะแล้วเกลือปลา โคกหนองนาว่าซั่นว่า เอาออกมายามมื้อแลงเนาะ
ปูนขาวใส่อันถัง
เอาปูนขาวไปนำบ่ อ่ะ เฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องบัดนี้